ก็สวัสดีสวัสดี FC ลุงหนวดทุกคนครับ วันนี้เป็นวัน re-rank ครับสำหรับซีซั่น 41 ลุงหนวดทำแต้มไปได้อยู่แค่ 8,000 นิดๆนะครับ ขึ้น Master 3 ดาวนะครับ กับการลง rank วันละ 1 ชั่วโมงนะครับ ย้ำนะครับ วันละ 1 ชั่วโมง แถมบางวันลุงหนวดไม่ได้เล่นเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ส่วนซีซั่นนี้ก็คือซีซั่น 42 ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าลุงหนวดจะทำแต้มได้เท่าไหร่นะ แต่ก็คงไม่หนีกันมากมายครับ คงเน้นโฟกัสที่การขึ้น Master ของทุกซีซั่นแค่นั้นเองครับ เพราะว่าลุงหนวดจะลง rank ก็มีทั้ง 4-1 บ้าง 2-1 บ้าง แล้วก็ลงทีมบ้างนะครับ main หลักก็ยังสุ่มทีมอีกเช่นเคยครับ เกมแรกของวันนี้ก็จะเน้นอยากหัดเล่น snipe ครับ เพราะว่า damage มันค่อนข้างเยอะดีนะ เดี๋ยว EP นี้ลุงอาจจะเล่น snipe ทั้งเกมครับอย่างเท่ครับ อยากสุ่มอยากได้เหมือนกันนะครับสำหรับท่าทางแบบนี้ เก็บไว้คอลเลคชันน่าจะดีครับ สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ บางคนชอบไม่เหมือนกันแต่ลุงหนวดค่อนข้างชอบนะครับสำหรับเอฟเฟกต์นี้ เดี๋ยวมาลองรับชมดูครับสำหรับการลง rank ซีซั่น 42 กับการหัดเล่น snipe ของลุงหนวดวันแรกครับ วันนี้จะจับ snipe ครับ รอดูครับว่าจะร่วงหรือจะรอดรับชมซีซั่น 42 ของ Free Fire ได้เลยครับ
ได้ปืนแล้ว Team Wipeout. Double kill.
ลุงเอาใครเอาโทเค็น
เออลุงผมมีเรื่องถาม เรื่อง มัน
ผมเห็นมันแล้วลุงมันอยู่ ชั้นสองมันอยู่ชั้นสองของไออาคาร ลุงมันโดดไปแล้วลุง ตรงนั้นแหละ ลุงผมลืมไปว่าผมไม่มียาเล็ก สักกล่องเลย อุ้ยลุงหนวดเก็บไปแล้วเมื่อกี้ลุง
Triple kill.
แดงหัวถูกด้วยข้างล่างมีหนึ่งตัว มันขึ้นไปแล้วลุง มันขึ้นไปไหนอะ โอ้ บีด อุ้ยสองควง ทีนี้ก็หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเลยทีนี้ ตรงหน้าผมว่าน่าจะมี อยู่นะครับลุง
Quadra kill.
มันจะเป็น
ขอของหน่อย ขอของหน่อย
กับวาง เนี่ย เดี๋ยวผมตรวจให้เดี๋ยวผมตรวจให้ ตรงรถสองตัวตรงรถสองตัว ขึ้นไปแล้วตรงนี้ โหทีละเจ็ดทีละแปด ยิงไม่เข้าดี ขึ้นนะเบอร์
Team Wipeout.
อ้าว มันเปิดวงลุง เจอแล้วหนึ่งตัว เสื้อดำเสื้อดำ เสื้อดำหนึ่งตัวลุง
Team Wipeout.
อ้าวโดนแล้ว ผมโดนแล้ว
ได้เรื่องอยู่นะกับการเล่นสไนของลุงหนวดครับ อาจจะมีเออบ้างครับ ยิงสับออกบ้างไม่ออกบ้าง เล็งระยะถูกไม่ถูกบ้างครับกำลังจับจุดอยู่นะครับ แต่ว่าเคยเล่นมาก่อน ก็พอจับจุดได้ครับ เดี๋ยว EP หน้าก็มาคงซ้อมเรื่อยๆครับสำหรับการ เล่นสไนของลุงหนวดครับซีซั่น 42 นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็เหมือนเดิมครับ ฝาก FC กดไลค์กดแชร์ กด ติดตามให้หน่อยแล้วกันครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ